ใครตอบอาจารย์ได้ว่าศาลพระภูมิมีไว้เพื่ออะไรยกมือขึ้น มีไหม ใครรู้ เอาเหตุผลที่เราพอจะรู้ก็ได้ มีไหม บางคนบอกว่าเอาศาลพระภูมิไว้ทำอะไร เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านฟังดูแปลกๆมันดูเหมือนหมานะหมาเฝ้าบ้านใช่ป่ะศาลพระภูมิเฝ้าบ้านได้ไหม เป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าอาจารย์ถามว่าจิตใจเราอ่อนแอมากแต่ไม่มีตังตั้งศาลแต่อยากสบายใจอ่ะ ก็ต้องทำอะไรเริ่มกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาตั้งศาลให้เกิดความสบายใจคำถามเรื่องแบบนี้มีจริงไหม มีจริง สมัยอาจารย์เป็นหมอดูลูกศิษย์อาจารย์ไม่มีตังไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อตั้งศาลพระภูมิเพราะอาจารย์พยากรณ์มันว่าถ้ามึงมีศาลพระภูมิมึงจะมีเงิน มึงกล้าสละไหมถ้ามึงสละมึงได้ตังค์เลย นี่คือร่างทรงหมอดูจะแนะนำแบบนี้เสมอสละเลยจ่ายเลยบูชาเลยทำเลยทำพิธีเลยเดี๋ยวได้กลับคืนมาเองเชื่อไหมถ้าเชื่อทำเลยมันจะแนะนำแบบนี้เสมอสุดท้ายเรายอมเสียเงินจ่ายเงินกู้เงินเป็นหนี้เป็นสินเพื่ออะไรเอามาซื้อความสบายใจ สุดท้ายตั้งเสร็จโอ้ยดีใจจะรวยแล้วประสบความสำเร็จเจ้าหนี้เดินมาทวงเงินหน้าบ้านมึงเริ่มสบายใจหรือยัง เริ่มไม่สบายใจแล้วเห็นไหมสุดท้ายตั้งศาลแล้วมีอะไรดีขึ้นในชีวิตประจำวันเราบ้าง ไม่มีไม่ใช่อาจารย์ดูถูกต่อความเชื่อแต่อาจารย์กำลังเปรียบเทียบความเห็นที่ถูกต้องว่ามันไม่จำเป็นต้องมาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเลยไม่มีความจำเป็นอาจารย์จึงถามความจำเป็นเรานี่ไงว่าการตั้งศาลภูมิมีความจำเป็นยังไงนอกจากความเชื่อความสบายใจ ไม่มีแล้วทำไมความสบายใจต้องเอาเงินไปจ่ายตั้งศาลภูมิทีหนึ่งกี่บาทเป็นหมื่น เป็นหมื่นเฉพาะศาลอย่างเดียวก็เป็นหมื่นแล้วไหนจะทำฐานอีกไหนจะค่าพิธีกรรมตั้งศาลอีกไหนจะตายาในศาลอีกไม่มีอะไรดีเลยสุดท้ายไม่จำเป็นต้องมีก็ได้มันเป็นความเชื่อของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่ใช่ความเชื่อในพุทธศาสนา ศาลพระภูมิปกปักรักษาคุ้มครองคนในบ้านไม่ได้ถ้ามันปกปักรักษาคุ้มครองคนในบ้านได้จริงมึงจะติดกล้องวงจรปิดทำไมอ่ะ ถูกต้องป่ะ แม่ย่านางรถเหมือนกันว่ามีจริงไหม สงกรานต์ที่ผ่านมาใครไหว้แม่ย่านางรถบ้าง ถ้าแม่ย่านางรถมีจริงทำประกันชั้นหนึ่งกันทำไมอ่ะก็ให้แม่ย่านางเคลมให้ก็จบแล้วถูกต้องป่ะ แล้วประกันน่ะเวลาที่เขาจะรับทำประกันเวลาลดลดลดราคาประกันให้ต้องมีอะไร กล้องวงจรปิดในรถถูกต้องป่ะมันจะลดราคาประกันเพราะมันจะได้ตรวจสอบได้ว่าใครถูกใครผิดมันจะได้ลดอัตราของการจ่ายเงินประกัน แล้วคำถามคือถ้าแม่ย่านางมีตาในการสอดส่งอุบัติเหตุอุบัติภัยแล้วประกันมันจะบอกให้มึงติดกล้องวงจรปิดเพื่อลดราคาทำไมอ่ะถูกต้องป่ะก็ให้แม่ย่านางในการสอดส่องเพื่อเราจะได้ปลอดภัยเห็นไหมมันเป็นความเชื่อที่เราไปปรุงแต่งแล้วบอกว่าสบายใจ การทำประกันนั่นแหละสบายใจที่สุด ลูกศิษย์อาจารย์นะไม่ทำประกันประกันขาดไปสี่ห้าเดือนปรากฏขับรถไปชนชาวบ้านเขาเรียบร้อยเลยไหนแม่ยานางแล้วไปไหนอ่ะ แล้วสุดท้ายนะต้องไปหยิบยืมเงินชาวบ้านเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาเงินมาซ่อมรถแล้วรถก็ไม่มีทำรายได้สุดท้ายเละเทะไปหมดเพราะไปไว้วางใจในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเรียกว่าการดำเนินชีวิตแบบขาดสติเลยนำไปสู่ความประมาทเดินไปสู่ความล่มจมล้มเหลวเพราะขาดสติในการดำเนินชีวิตไปพึ่งพิงกับสิ่งที่พึ่งไม่ได้และไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมสูงสุดเลย เสียเงินไปโดยใช่เหตุเอาเงินที่ตั้งศาลไปใช้หนี้ดีกว่าไหม หนี้สินหมดแล้วหรือยังยัง ยังเป็นหนี้เป็นสินพลุงมาลาหมดเลยแต่เราเอาเงินไปจ่ายความเชื่อพวกเนี้ยเพื่อหวังว่าจะปลดหนี้ปลดสินได้เก็บเงินที่แก้ไขความเชื่อผิดๆแบบเนี้ยเอาไปใช้หนี้ใช้สินจะมีโอกาสหมดหนี้หมดสินได้เร็วกว่า เนี่ยเรียกว่าการอยู่บนหลักการและเหตุผล ที่นี่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติคำถามก็เกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์ ถ้าที่นี่อยู่ในไสยศาสตร์นี่เคลี้ยงกระโถนเลยนะ ถูกต้องป่ะประเทศชาติบ้านเมืองจะอยู่ยังไงวะเนี่ย เออเพราะพวกเราเนี่ยเป็นหัวเป็นเฮดเป็นตัวหลักตัวเกณฑ์ในการวิจัยอะไรต่างๆเพื่อให้เกษตรกรเอ่ยอะไรเรื่องอะไรบ้างนี้นะเมื่อกี้มีเกษตรกรรมแล้วมีอะไรอีกนะ การแพทย์อุตสาหกรรม แล้วสามอย่างนี้เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมในประเทศ ถ้าพนักงานที่นี่องค์กรที่นี่หน่วยงานที่นี่ไม่เป็นต้นแบบแบบอย่างในการอยู่บนหลักวิทยาศาสตร์หลักการและเหตุผลมึงเลิกเลยยกเลิกการวิจัยไปเลยไม่ต้องวิจัยเพราะวิจัยทุกอย่างคือต้องอยู่บนหลักการและเหตุผลลองวิจัยศาลพระภูมิให้ดูหน่อยสิ ใช้งบประมาณเนี่ยลองวิจัยดูหน่อยลองวิจัยร่างทรงหมอดูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้หน่อยว่ามันมีผลดีกับชีวิตเราจริงๆยังไงได้บ้าง ถ้ามันมีจริงทำไมพวกเราไม่ทำวิจัยกันล่ะมันจะได้สามารถพัฒนาเกษตรเอ่ยการแพทย์เอ่ยอุตสาหกรรมเอ่ยให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปไงเนี่ยล่าสุดแผ่นดินไหวอาจารย์ยังโดนทัวร์ลงอยู่เลย คนนั้นนั่งเคลียร์เจออาจารย์ไปเคลียร์เรื่องหมอดูเนี่ยที่อาจารย์ไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหมอดูเรื่องหมอดูพยากรณ์แผ่นดินไหวเนี่ย อาจารย์บอกให้คนไปเชื่อธรณีวิทยาแต่คนในสังคมบอกไม่เอากูจะเชื่อหมอดูมึงดูความปัญญาอ่อนของคนน่ะนะ หลักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อแต่จะกูจะเชื่อหมอดูไว้ก่อนว่าแม่นมากแม่นมากขนลุกเลยปวดขี้ก็ไปขี้ซะ เนี่ยมันเป็นปัญหาเลยเพราะอะไรเราไม่เชื่อข้อมูลเชิงประกักของหลักวิทยาศาสตร์ทั้งทั้งที่เราเนี่ยอย่างหน่วยงานองค์กรเนี่ยงบประมาณปีหนึ่งมาลงตรงนี้เท่าไหร่เพื่อที่จะพัฒนาหลักวิทยาศาสตร์หลักเกณฑ์หลักการอย่างมีเหตุมีผลอย่างบูรณาการเพื่อจะพัฒนาหน่วยงานของเกษตรกรเอ่ยอุตสาหกรรมเอ่ยการแพทย์เอ่ยโดยการอาศัยระบบนิวเคลียร์นี่แห่งชาติเลยนะเพื่อที่จะให้ประเทศชาติมาพัฒนาคนในสังคมจะได้อยู่บนหลักเกณฑ์และเหตุผลจะได้นำไปไปแก้ไขปัญหาในชีวิตตัวเองในการทำมาหาเลี้ยงชีวิตตัวเองให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองตามหลักเหตุและผล เนี่ยเราเอาเงินมาลงทุนกับสิ่งเหล่านี้จึงทำให้คนเกิดปัญญาแต่คนกลับไม่ค่อยมาสนใจขนาดอาจารย์ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามี จริงอาจารย์ไม่รู้อาจารย์คิดว่าอีกหลายคนก็ไม่รู้แล้วคิดด้วยซ้ำว่าอีนิวเคลียร์นี่คือผลิตอาวุธ จริงก็มาอาจารย์รู้เนี่ยเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่แหละว่าไม่ได้ผลิตอาวุธเพิ่งรู้แต่คงมีหลายคนแหละที่ไม่รู้เหมือนอาจารย์เพราะพูดเรื่องนิวเคลียร์คือคุณนึกถึงเกาหลีเหนือไว้ก่อนอ่ะ คือคงจะเป็นอะไรแบบนั้นอ่ะเห็นไหมแสดงว่าอะไรคนไทยมันขาดชุดข้อมูลความรู้ และอะไรอีกอย่างกรณีแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยอาจารย์ก็พูดอาจารย์ในคนแรกเลยที่พูดเรื่องแผ่นดินไหวเพราะวันนั้นแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยอาจารย์ศาสตร์เรื่องหมอดูก่อนเลยเพราะหมอดูมันออกมาเคลมตอนนั้นนะคนมันแชร์เรื่องหมอดูเต็มไปหมดเลยมันโฟกัสผิดจุดที่ตึกถล่มอะ สักพักหนึ่งคุณแพรรี่เริ่มออกมาพูดคนดังเริ่มออกมาพูดเริ่มออกมาพูดทีนี้ก็เริ่มเยอะกันขึ้นคนเริ่มเห็นว่าน่าจะไปออกคนดังนั่งเคลียร์คนเห็นด้วยกับหมอดูเนี่ยแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกแม่นมากขนลุก ที่เหลือโอเคยังอยู่ข้างหลักการและเหตุผลอยู่ยังใช้ได้ ยังแสดงว่ามีปัญญาอ่อนแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปัญญาแต่ประเด็นคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ปัญญาอ่อนเนี่ยกับเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะเป็นเกียร์คีย์บอร์ดพิมพ์เก่งมากมันไปทุกที่มันด่ากูทุกที่เลยมันพิมพ์ฉ่ำด่าค่อนแขวอะไรมันปาไปทุกที่ อี สิบห้าเนี่ย อี เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยอีพวกนี้ไม่ค่อยพิมพ์ไงประเด็นนั่งเงียบไม่คิดจะแสดงความเห็นอะไรกูอยู่ในตัวเองพอแล้วกูไม่อยากเบียดเบียนแต่ทำถูกแล้วนะถูกต้องแล้วไม่ต้องเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นแก้ไขที่ตัวเองง่ายที่สุด สุดท้ายแล้วเราไม่อยู่บนหลักเหตุผลอย่างกรณีธรณีวิทยาหลักล่าสุดเนี่ยที่แผ่นดินไหวบอกว่าจะเกิด after shock ขึ้นอีกในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้กอไก่เลยที่เขาพยากรณ์กัน สุดท้ายแล้วธรณีวิทยาเขาพยากรณ์มาก่อนหน้านี้แล้วข้อมูลนี้อาจารย์ก็ไม่รู้จนคุณแพรรี่น่ะเอาออกมาฟาดว่าธรณีวิทยาเขาไล่จังหวัดไว้เลยว่ามีกี่จังหวัดบ้างและในโพลนั้นน่ะมันมีจังหวัดกอไก่ตั้งสามจังหวัดสี่จังหวัด อย่างเงี้ย คุณแพรรี่บอกว่ามันพูดกอไก่มันก็ต้องโดนสักจังหวัดหนึ่งแหละก็มันไล่จังหวัดมาครบก็มันพูดว่ากอไก่ทำไมไม่ระบุจังหวัดไปเลยล่ะคำถามก็มันไม่แน่ใจมันเลยไม่กล้าพูด สุดท้ายแล้วเนี่ย ข้อมูลเหล่านี้มันไม่เข้าถึงประชาชน เพราะอะไรวิธีการในการที่หน่วยงานรัฐในการจะนำเสนอข้อมูลเนี่ยไม่ทันกับยุคทันสมัย หมอดูเขาทันยุคทันสมัยเขาใช้ TikTok เป็น คำถามคือองค์กรมี TikTok ยัง มีคนติดตามกี่คน ถึงพันหรือยังคำถาม เห็นไหมระดับองค์กรอย่างเงี้ยมันควรจะมีคนติดตามเป็นสิบ ยี่สิบล้านคน เพราะอะไรเพราะมันเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินโดยพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศเราแต่กลับกลายเป็นคนติดตามน้อยมากเลยแสดงว่าอะไรงบประมาณของการลงทุนสื่อมันน้อยล่าสุดเนี่ย อาจารย์ได้มีโอกาสโครงการของรัฐบาลเนี่ย ชื่อว่าคนตื่นโกง เกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์มันจะมีหน่วยงานหนึ่งเขาชื่อหน่วยงานอะไรวะจำไม่ได้ เออ อี ที ดี เอ อะไรสักอย่างนะก็มาทำโครงการเป็นของโครงการรัฐบาลเกี่ยวกับการโดนโกงทางออนไลน์ก็จะมีหน่วยงานเป็น call center หนึ่งหนึ่งอะไรสักอย่างก็ไม่รู้โทรเข้าไปปุ๊บก็จะไปแจ้งแบบเออว่าเราโดนโกงแบบนี้แบบนี้มันมีจริงไหมตำรวจคนนี้โทรมามีจริงไหมชื่อตำรวจคนนี้อยู่ตรงนี้จริงไหมเวลาโดน call center หลอกนะก็จะเป็นหน่วยงานออนไลน์อีกไม่นานนี้เดี๋ยวคงจะมี spot launch ออกมา ก็อาจารย์ก็จะไปอัดรายการก็จะเป็นแบบแบบแผนตัวอย่างว่าคนโดนโกงทางออนไลน์มีทั้งหมดสี่กรณีอาจารย์ก็ไปนั่งด่าอีสี่กรณีเนี่ยเพื่อเตือนสติคนน่ะให้มาระลึกนึกถึงเราเฮ้ยมึงอย่ากดโอนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาอัด spot แล้วก็เหมือนเหมือนเตือนสตินั่งไลฟ์สดแล้วเตือนสติเขาก็นึกถึงภาพเราขึ้นมาเดี๋ยวไปรอดูใน spot ออนไลน์อย่างนี้เขาบอกว่าเขาทำทุกปีมาทำมาห้าปีแล้วแต่ไม่มีใครรู้จักเขาเลยก็เพราะว่ามันใช้ช่องทางโซเชียลไม่เข้าถึงประชาชนคนมันจะรู้จักได้ยังไงเนี่ยชุดข้อมูลเหล่านี้ มันเป็นชุดข้อมูลที่เป็นเชิงประจักษ์เป็นจริงแต่คนไม่ค่อยเผยแพร่เพราะอะไรเพราะเขาติดอยู่กับความเชื่อ ระหว่างแผ่นดินไหวเนี่ยอย่างข้อมูลที่ผ่านมาอาจารย์นั่งอ่านคอมเมนต์อาจารย์สลดสังเวชคนในประเทศไทยตัวเองมากเลย นั่งเถียงกันเรื่องหมอดูแผ่นดินไหว ทุกคนมันพูดว่าอะไรรู้ไหมหลายคนที่มันอินกับหมอดูมากดิฉันเชื่อหมอดูค่ะไม่เชื่อธรณีวิทยาดิฉันเชื่อหมอดูค่ะโอ้โหมันน่าสลดเหมือนกันนะไม่เชื่อข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เป็นหน่วยงานรัฐบาลตอนนี้อาจารย์ก็นั่งคิดเหมือนกันนะว่าสรุปมันไม่เชื่อรัฐบาลหรือว่าอะไรวะเนี่ยสุดท้ายแล้วมันลามปามไปหมดมันดึงไปหมดแต่สุดท้ายแล้วนั่นคือความปัญญาอ่อนของคนคือความปัญญาน้อยอ่ะ คำว่าปัญญาอ่อนของอาจารย์ไม่ใช่ไปบูลลี่หรือดูถูกเขานะคำว่าปัญญาอ่อนในความหมายของอาจารย์จะเคยอธิบายทุกที่แต่คนก็ไม่เข้าใจเพราะว่าน้ำเสียงของอาจารย์คำว่าปัญญาอ่อนอ่ะมันดูเหมือนบูลลี่ไงแต่ปัญญาอ่อนของอาจารย์หมายความว่าปัญญามันอ่อนอ่ะอ่อนนิ่มอ่ะปัญญานิ่มก็ได้ปัญญานิ่มมันดูมันดูมันดูเหมือนด่าปะวะอ๋อก็พอกันใช่ไหมซอฟลงหรือหนักขึ้นกว่าเดิมปัญญานิ่ม อ๋อเออเออไปอีกอ่ะไม่ได้อีกคือคำว่าปัญญาอ่อนของอาจารย์หมายความว่ามันอ่อนปวกเปียกมันไม่แข็งแรง ปัญญามันอ่อนไงมันอ่อนน้อยต่อความรู้มันอ่อนน้อยต่อการที่จะยืนหยัดอยู่บนหลักความเป็นจริงใครดึงไปทางไหนมันก็ไหลไปตามกระแสแห่งความเชื่อของเขาเนี่ยเรียกว่าปัญญามันอ่อนคืออ่อนกำลังอ่อนแออ่อนแรงอ่ะอ่อนแรงต่อการที่จะยืนอยู่บนหลักสัจจะความจริงได้ อีกคนหนึ่งคือปัญญาดีหรือปัญญาแข็งอันนี้คือปัญญาคนที่ไม่โยกโคลงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด เนี่ยเรียกว่าผู้ปัญญาดีปัญญาแข็งมันหยัดยืนหยัดอยู่บนหลักสัจจะได้ นี่จะหมดเวลาแล้วยังไม่เข้าคำถามเลยเนี่ยสทน สทนคืออะไรอ่ะ
สถาบันเทคโนโลยีแห่งชาติชื่อย่อ
อ๋อชื่อย่อโอเคเป็นหน่วยงานวิทยาศาสตร์ซึ่งวิทยาศาสตร์ให้เหตุผลของเรื่องต่างๆแต่ในชีวิตส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ก็อาจไม่ได้ใช้วิทยาศาสตร์เป็นหลัก มักมีความเชื่อต่างๆกันเห็นไหม กูยังพูดไม่ทันขาดคำคำถามมาแล้วน่าจะตอบไปแล้วว่าคำถามข้อเนี้ย ซึ่งมาจากอารมณ์และจิตใจ ก็จริงอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วเนาะเพราะส่วนใหญ่แล้วมันเจอความทุกข์ในการใช้ชีวิตตัวเองทำงานกับหลักวิทยาศาสตร์ทำงานกับหลักวิจัยจะเชื่ออะไรจะแนะนำอะไรจะประกาศข่าวสารอะไรออกไปต้องวิจัยจนเป็นเชิงประจักษ์สดแล้วถึงจะเผยแพร่ได้ถูกต้องป่ะ แต่กลับกลายเป็นไปกลับบ้านไปนั่งอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่เวียนเทียนไปนอนในโลงศพให้พระอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนเพื่อต่อชะตาชีวิตของตัวเองแปลกไหมไปนั่งดูดวงว่าผัวจะกลับมาเมื่อไหร่ไปนั่งดูดวงว่าผัวจะทิ้งฉันกี่โมงไปนั่งดูดวงว่าฉันจะมีผัวตอนไหนอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะเรายังอ่อนเนี่ยคำว่ายังอ่อนไหวทางจิตใจหรือปัญญาอ่อนนั่นแหละยังมีความอ่อนไหวทางจิตใจก็เลยไปเชื่อในสิ่งเหล่านี้ทั้งๆที่เราอยู่กับหลักเหตุผลตลอดเวลาก็ยังมีหลุดไปเห็นป่ะแสดงว่า สิ่งที่เรารู้อยู่รับรู้อยู่เนี่ยเรายังไม่มีความเข้าใจในกฎของการกระทำว่าเราทำแบบไหนต้องได้รับผลแบบนั้นเมื่อเราทำวิจัยแบบนี้ผลย่อมออกมาแบบนี้ทำวิจัยด้วยเชิงข้อมูลแบบนี้ผลย่อมออกมาแบบนี้ ถ้าเราเข้าใจตามหลักเหตุผลแบบนี้นะ เราจะไม่ไปพึ่งพาสิ่งอาศัยความเชื่อเหล่านี้เลยเพราะอะไรทุกอย่างมันจะเดินตามเหตุแบบนี้ไม่สร้างเหตุแบบนี้ผลจะออกมาแบบนี้ไม่ได้ มันจะไม่เกิดขึ้นลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยถูกต้องป่ะดังนั้นทุกอย่างที่เป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เชิงชักได้มันออกมาต้องเป็นข้อมูลชัดเจนสร้างเหตุแบบนี้หยอดตัวนี้ใส่ตัวนี้สร้างเหตุแบบนี้ต้องได้ผลแบบนี้ ทำอีกกี่ครั้งกี่ครั้งจะได้ผลแบบเดิมไหม ได้ผลแบบเดิมเพราะอะไรเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นหลักสัจจะความจริงตามเหตุแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงเคมีตัวหนึ่งเปลี่ยนแปลงเหตุปัจจัยตัวหนึ่งมันจะออกผลไปอีกทางหนึ่งนี่เพราะว่าอะไรมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยผลที่ได้ย่อมมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยถ้าเราใช้ชีวิตแบบเดียวกับการทำงานวิจัยเราจะมีความสุขบ้างเพราะอะไรเรารู้ผลปลายทางว่าถ้าทำแบบนี้ย่อมให้ผลของการกระทำแบบนี้เมื่อมีการฆ่าสัตว์วิบากอย่างเบาต้องเป็นไปเพื่ออายุสั้นหรือโรคภัยไข้เจ็บมากเมื่อเราทำการลักทรัพย์วิบากอย่างเบาต้องเป็นไปเพื่อการเสื่อมแห่งทรัพย์เมื่อเราทำวิบากของการทำประพฤติผิดในกามวิบากอย่างเบาต้องเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต วิบากอย่างเบาของการที่เราเนี่ยไปพูดโกหกต้องเป็นไปที่มีคนเนี่ยใส่ร้ายก้ายสีเรากล่าวตู่เราได้คำไม่จริงวิบากอย่างเบาของการดื่มสุราต้องเป็นไปเพื่อการวิปริตวิปลาสมีส่วนของความเป็นบ้า เห็นไหมมันมีเหตุและผลของมันเสมอไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัยนี่เรียกว่าศีลธรรมในเชิงประจักษ์เราทำเราโกหกเขา เขาโกหกเรากลับได้ไหมได้เราโกหกเขาวันหนึ่งเราโดนคนอื่นโกหกได้ไหมได้เราโกหกให้เขาจนเขาเกิดความทุกข์ใจวันหนึ่งมีคนมาโกหกเราให้เราทุกข์ใจได้ไหมก็ได้เห็นไหมเพราะอะไรมันเป็นไปตามการกระทำของตัวเราเองทำแบบไหนข้อมูลมันก็ต้องมาออกมาแบบนั้นหลักวิจัยง่ายๆนี่แหละเรียกว่ากรรม กรรมจึงคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจกายวาจาและใจคือเหตุปัจจัยของแวดล้อมรอบข้างที่เราเอามาประชุมรวมกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำวิจัยในกายกับวาจาและใจจนออกผลออกมาตามเหตุตามปัจจัยที่เราไปทำวิจัยในกรรมของตัวเองมันจึงส่งผลออกมาทางการกระทำของตัวเองที่ตัวเองสร้างเหตุและปัจจัยทางกายวาจาและใจ นี่นะเพราะฉะนั้นความเชื่อเนี่ยตัดออกไปเลยให้อยู่บนพื้นฐานของหลักความจริง เราจะใช้สองสิ่งนี้ไปพร้อมกันอย่างไรในการใช้ชีวิตการทำงานให้มีความสมดุลมึงไม่ต้องใช้เลยกับตัดออกไปเลยจ้ะมันไม่มีคำว่าสมดุลจ้ะมันจะทำให้เราเนี่ย มีความเห็นผิด เมื่อเรามีความเห็นผิดเราจะเริ่มค่อยๆไม่สร้างเหตุหรือจะสร้างเหตุแบบผิดๆถ้าเราไปบนแล้วปรากฏว่ามันได้ ครั้งต่อไปเราจะไม่สร้างเหตุเราจะไปบนในครั้งที่สองเพราะเราหวังว่าครั้งแรกมันได้ครั้งที่สองก็ต้องได้ปรากฏจังหวะโบ๊ะบะครั้งที่สองได้อีกครั้งที่สามจะไม่สร้างเหตุมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเราคิดว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลเราได้ความเพียรในการใช้ชีวิตจะน้อยความเพียรในการแก้ปัญหาของเราจะลดน้อยถอยลงเรื่อยๆเพราะอะไรเราจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเราบะต่อไปเรื่อยๆเพราะเราเริ่มขาดเหตุผลแล้วไงเริ่มขาดตรรกะและความจริงเริ่มจมอยู่กับหลักของความเชื่อเพราะคิดว่าอ้อนวอนร้องขอแล้วมันจะต้องสำเร็จทุกครั้งเห็นไหมดังนั้นมันไม่มีคำว่าสมดุลมันมีแต่คำว่าล่อลวงหลอกลวงเราให้หลุดไปในความเห็นผิดจนเราจะไม่สร้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมโดยสุจริตอย่างเต็มที่ เอ้ยมันทำไปไม่เป็นไรทำไปก่อนเดี๋ยวที่เหลือเทพเทวาจัดการให้เราจะไม่ทำส่วนที่เหลือของตัวเองเพราะสุดท้ายเราต้องเป็นผู้ผู้ลงมือการกระทำนั้นด้วยตัวเราเองมันไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆเพราะนั้นไม่มีคำว่าสมดุลตัดออกเลยเรื่องความเชื่ออยู่กับความจริงเท่านั้น ตัวอย่างเช่นคนที่มีเงินเป็นเหตุผลในการทำงาน แต่อยากหาแรงบันดาลใจ อยากรู้ว่าเขาตื่นมาทำงานเพื่ออะไร จริงๆเหรอมึงไม่รู้จริงๆเหรอมึงตื่นมาทำงานเพื่ออะไร ทุกวันนี้เรามาทำงานกันเพื่ออะไร เงิน ตอบตรงๆไปตรงๆมาเลยไม่ต้องแบบมีปัญหาเยอะแยะไม่ต้องเอาอกเอาใจเจ้านงเจ้านายว่าโอ้ยฉันทำงานเพราะว่าฉันรักงานนี้จังเลยฉันทำงานเพราะว่างานนี้นี่แบบว่ารักรักตลอดชีวิตจะรักแบบทีชีชีชีพยันตายรักองค์กรรักเจ้านายนี่ดัดจริตแล้ว สุดท้ายแล้วคืออะไรเราทำเพื่อเงิน ทุกคนมาทำเพื่อเงินเท่านั้นแหละมันไม่มีใครทำเพื่อประโยชน์อะไรอย่างอื่นหรอกยกเว้นมันจะมีอย่างอื่นเจือปน เช่นเราทำงานเพื่อเงินก็จริงแต่เราก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วยเพราะเราก็จำเป็นต้องได้ผลประโยชน์นั้นเพื่อการดูแลให้ตัวเองมีชีวิตเพราะถ้าเราไม่มีชีวิตจะทำประโยชน์เพื่อคนอื่นได้ไหมก็ไม่ได้ดังนั้นสุดท้ายมันก็ต้องวนกลับมาที่ผลประโยชน์อยู่ด้วยแต่มันอยู่ที่เราเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งมากกว่าผลประโยชน์ของสังคมไหมนั่นคืออีกเรื่องนึง แต่การจะเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งมากกว่าประโยชน์ของสังคมผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะอะไรก่อนเราจะทำประโยชน์เพื่อสังคมประโยชน์ต้องเกิดขึ้นกับตัวเองก่อนนะต้องเกิดขึ้นกับตัวเองก่อนถ้าประโยชน์ไม่ถึงพร้อมแก่ตัวเองจะช่วยเหลือคนอื่นได้ไหม ไม่ได้คำถามคือเราอยากจะบริจาคคนยากจนข้นแค้นแต่เราไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนไปบริจาคมัน ดังนั้นเราต้องกลับมาทำประโยชน์ให้ตัวเองไม่ยากจนข้นแค้นกูอยู่ก่อนไม่ใช่ตัวเองยังอดๆอยากๆอยู่เลยแต่อยากเอาเงินไปบริจาคเงินชาวบ้านให้เขาลำบากให้เขาพ้นจากความลำบากแต่ตัวเองยังมีความลำบากอยู่จะช่วยเหลือใครรอดได้ไม่ได้พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าถ้าเราปรารถนาดีกับใคร ต้องกลับมายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อนเสมอ เมื่อประโยชน์เกิดขึ้นกับตนเองแล้วเดี๋ยวประโยชน์นั้นจะเกิดขึ้นกับบุคคลอื่นด้วย ดังนั้นกลับมาแก้ที่ตัวเองก่อนแล้วคนอื่นจะได้รับประโยชน์ด้วย ดังนั้นทำที่เราก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาเราหาทรัพย์มาได้เนี่ยพระองค์บอกว่าอย่าเพิ่งเอาไปทำอย่างอื่นนะเมื่อหาเงินหาทองด้วยลำแข้งหรือปีแข้งของตัวเองด้วยความเหนื่อยยากลำบากให้นำเงินนั้นเนี่ยไปบำรุงตัวเองให้มีความสุขอิ่มหนำหลังจากนั้นทำอะไรต่อแบ่งปันเงินดูแลแม่พ่อ หลังจากนั้นทำอะไรต่อปันเงินดูแลญาติโกโหติกาญาติสารีของตนแล้วก็เพื่อสา แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญแก่สมณะ ชีพราหมณ์ผู้ปฏิบัติที่หลังสุดเลยแต่ทุกวันนี้เราทำแบบนั้นไหมไม่กูได้เงินมาปุ๊บกูเทลงทำบุญหมดเลยหมดหน้าตักเลยอย่างเงี้ยนะ บางคนมันมีมันหิวบุญนะวัดใหญ่ๆบางวัดเห็นไหมทำบุญเท่านี้จะได้ไปสวรรค์ชั้นนี้ทำบุญเท่านั้นจะได้ไปสวรรค์ชั้นนั้นเราก็เลยเกิดการหิวบุญก็เลยบริจาคมันหมดเนื้อหมดตัวเลยไม่ต้องสนใจทำอะไรกูขอกินข้าววัดก็พอ เนี่ยมันเลยกลายเป็นแบบนั้นไปสุดท้ายเบียดเบียนเดือดร้อนตนเอง และเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นคือคนในครอบครัวของตัวเองด้วย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมายังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อนแล้วต้องรู้ว่าทุกๆวันเราตื่นขึ้นมา เราต้องทำอะไรในแต่ละวัน ต้องบริหารจัดการตัวเองแล้วเตือนตัวเองเสมอมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตว่าวันนี้เราทำอะไรอยู่ เจตจำนงเดิมวันแรกที่เราทำวันนี้ยังทำเหมือนเดิมไหมเจตจำนงในวันนี้ยังคงเป็นเจตจำนงของคุณธรรมจริยธรรมอยู่ไหมหรือความเห็นแก่ตัวเอง การเห็นแก่ตัวเองไม่ได้ผิดแต่การเห็นแก่ตัวเองจนนำมาซึ่งการเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นอันนี้แหละเริ่มผิด เพราะฉะนั้นการเห็นแก่ตัวต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่น เพื่อให้การเห็นแก่ตัวนี้จะได้เห็นแก่ประโยชน์ของบุคคลอื่นได้ด้วย คำถามที่สอง สมดุลชีวิตและการทำงานผ่านหลักธรรมะ ในยุคที่การทำงานแทรกซึมเข้ามาในชีวิตส่วนตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม ถูกติดตามจากที่ทำงานได้ตลอดทุกนาทีมึงเริ่มระบายกับกูแล้ว ไม่มีเวลาพักเหมือนสมัยก่อนโอ้โหแสดงว่าเริ่มหนักขึ้นทุกวันใช่ไหม ยิ่งเจอหัวหน้าที่ชอบตามงานนอกเวลายิ่งทำให้เครียดเอาแล้วในเวลางานเขาไปทำอะไรอยู่หลับแล้วหรือยังไง เราจะนำหลักธรรมะช่วยจัดสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวได้อย่างไรเพื่อให้เรายังทำงานได้ดีโดยไม่สูญเสียความสุขในการใช้ชีวิต คือมันอยู่ที่การบริหารจัดการ การตามงานเนี่ย ทุกวันนี้อาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้ยุคสมัยนี้พอเวลามันมีโซเชียลอ่ะ มันเริ่มเป็นหนักขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีโซเชียลมันอยากตามมันเดินตามเราที่บ้านไม่ได้อะประเด็น สมัยก่อนที่เขาตามงานกันมันไม่ใช่มันไม่มีนะมันมี เหมือนเหมือน feel กับการด่า เวลาเราจะนินทาใครสักคนหนึ่งสมัยยุคที่มันไม่มีโทรศัพท์มันไม่มีโซเชียลอ่ะเราจะนินทากันต้องทำยังไงต้องมาเจอกันที่ทำงานถูกต้องป่ะ กลับบ้านไปนินทาไม่ได้ แน่ในขณะนั้นมันเกิดมันมันกำลังคิดอะไรขึ้นมาได้มันอยากจะนินทาตอนนั้นมันก็นินทาไม่ได้ถูกต้องป่ะมันต้องเดินทางไปนินทา สมัยก่อนเนี่ยดึกดื่นมืดค่ำอาจารย์จำได้เลยสมัยอาจารย์ น่าจะทำงานยุคแรกโซเชียลมันยังไม่มีอ่ะ อาจารย์อยากจะนินทาเรื่องเจ้านายกูอยากนินทาบ้าง ก็ตอนเย็นตกงานกันนะไอ้ไม่ใช่ตกงานตกเย็นเลิกงาน เราก็เลยนัดแนะกันว่าจะไปเจอกันตรงนั้นตรงนี้ พอเวลาเราเริ่มเดินทางอ่ะเรารู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยจังเลยว่ะอยากกลับบ้านว่ะยกเลิก cancel ไม่เอาละกลับบ้านดีกว่าเราก็กลับบ้านก็ยุติการนินทาไปยิ่งผ่านไปช่วงถอยหลังไปเป็นร้อยปีอย่างเงี้ย เรากำลังนึกนินทาใครอยู่ในใจเกิดจะอยากนินทากับอีกคนนั้นอีกคนนี้ขึ้นมาเราต้องอาศัยการเดินทางไปใช่ไหมกว่าจะไปถึงบ้านมันเฮ้ยกูเหนื่อยจังเลยว่ะกูเดินทางกลับบ้านดีกว่าย้อนหลังกลับมากูไม่นินทาแล้วเลิกนินทาไปเห็นป่ะ มันสร้างเหตุหยุดที่การสร้างเหตุแห่งวิบากกรรมได้ง่ายมากแต่ปัจจุบันขณะโซเชียลมันเข้าถึงเร็วมากสื่อนี่แหละโซเชียลนี่แหละยิ่งเจริญยิ่งพัฒนามากเท่าไหร่คุณธรรมจริยธรรมยิ่งเสื่อมทรามลงเร็วเท่านั้น เพราะอะไรเราสร้างอกุศลในใจเร็วมาก เราจะด่าใครเมื่อก่อนเนี่ยต้องเดินไปด่ามันต่อหน้าหรือต้องเดินไปนินทากับคนอื่นเขาหรือต้องอะไรก็แล้วแต่แต่ปัจจุบันเราจะด่าใครนะแค่โทรกิ้งเดียวใครส่งโซเชียลมากูด่าแล้วล่าสุดเนี่ย คนมา ลงคลิปประจานว่าอาจารย์ตาย เต็มเลยเป็นเว็บพนันมาไปตัดคลิปว่าอาจารย์ตายเรียบร้อยแล้วอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเป็นคนดังอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังออกข่าวปัจจุบันนี้ได้เสียชีวิตลงแล้วแล้วไปตรวจสอบเจอว่าอะไรนะมียุ่งยุ่งเกี่ยวกับการพนันออนไลน์เป็นร้อยล้าน แล้วก็ไปอาจารย์ก็ไปนั่งไล่ดูคอมเมนต์จริงอาจารย์คนนี้ตายจริงเนี่ยเขาหาเงินรายได้จากเว็บพนันนี่จากเว็บนี้นักจ่ายเต็มแตกแจกจริงเอาเขาจะว่ากูไม่น่าใช่แล้วอีพวกนี้เว็บพนันมันปั่นไงว่าอาจารย์เนี่ยรวยจากการเล่นการพนันทำให้คนโลภอ่ะคนโลภมาเลยอยากจะหาเงินแบบนี้ไง แต่ก่อนที่จะตายเนี่ยคืออาจารย์โดนจับก่อน วิดีโอที่มันแผ่ไปนะมันเผยแพร่ไปในออนไลน์อาจารย์โดนจับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมโดนรวบตัวเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ตัดคลิปมีหวอไซเรนอะไรมาอยู่ในแต่ว่าไม่มีรูปหน้าอาจารย์แต่มันขึ้นเป็นรูปไดคัตหน้าอาจารย์มาหลาเลยว่าอาจารย์โดนรวบแล้วก็มีลูกศิษย์เข้ามาหาอาจารย์อาจารย์โดนจับจริงเหรอถ้ากูโดนจับกูจะนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เหรอคำถาม บางทีมันก็ถามบางคนก็ถามอาจารย์อาจารย์ตายจริงไหมอ่ะกูตายจริงไหมล่ะกูนั่งไลฟ์สดอยู่กูจะตายจริงยังไงล่ะ นี่ความปัญญาอ่อนของคน เนี่ยตอนนี้มันกำลังอาศัยคนที่เป็นคนดังในสังคมมาปั่นกระแสมันเนี่ยเพื่อคนเนี่ยหลงผิดเข้าไปเล่นการพนันออนไลน์ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องดิไอคอนใช่ไหมที่เหมือนคุณกันคุณกันอ่ะกันกันถาวรก็โดนว่าตายเหมือนกันตายในคุกอ่ะ พอเราคนอื่นออกมาหมดแล้วแต่ตัวเองยังไม่ออกมาใช่ไหมบอกว่าทำลายชีวิตตัวเองในคุกเรียบร้อยแล้วก็เป็นข่าวอีกอะไรเงี้ยคนก็เข้าใจผิดหลงเชื่อคิดว่านั่นคือข่าวจริง เนี่ยเห็นไหมข่าวเนี่ยมันทำให้เราเกิดอกุศลได้เร็วมากมันไปได้เร็วมากแล้วเราเกิดอกุศลได้เร็วมากมันเลยเป็นเหตุให้คนเลยใช้ช่องทางในการสื่อสารตัวเนี้ย เมื่อก่อนมันตามงานไม่ได้เพราะไม่มีสื่อพอเวลามีสื่อทีนี้ตอนนี้มันนึกตอนไหนได้มันก็ตามตอนนั้นแล้วสื่อนี่แหละทำให้เราขี้เกียจทำงาน เวลาเราเล่นโทรศัพท์มันชินไงเวลาทำงานเราก็จะต้องกดโทรศัพท์ตลอดเวลา ขนาดนั่งฟังบางทีก็ต้องกดโทรศัพท์เวลาเราประชุมเราก็กดโทรศัพท์สังเกตป่ะเราจะทำอะไรแบบนี้ตลอดเวลาเพราะอะไรมันชินจะนอนกดโทรศัพท์ไหม กดตื่นมากดโทรศัพท์ไหมกดขี้กดโทรศัพท์ไหมกดมึงทกโทรศัพท์ไปทุกที่ ยกเว้นตอนไหน ตอนเอากันไม่กดโทรศัพท์เพราะอะไรมันกำลังโฟกัสเรื่องนี้อยู่ ถูกต้องไหมมันจะเป็นเวลาเดียวที่มันไม่อยากโฟกัสเรื่องอื่นมันจะโฟกัสเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของการเสพกาม แต่คำถามคือการทำโทรศัพท์แบบเนี้ยมันเป็นโทษหรือเป็นประโยชน์มันเป็นประโยชน์ก็จริงแต่ดูแล้วหลังๆมันนี้เริ่มจะเป็นโทษมากกว่าประโยชน์ ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งไวเท่าไหร่ยิ่งสร้างการเบียดเบียนเดือดร้อนให้แก่กันและกันจนเริ่มไม่รู้จักเวล่ำเวลา สมัยอาจารย์ทำงานประจำอยู่ก่อนเป็นหมอดูนะทำงานประจำอาจารย์ก็บ่นแบบนี้เหมือนกัน เขาก็แบบว่าในเวลานี้เรากำลังฟิตเนสอยู่อะ แล้วเราต้องมาแบบรับโทรศัพท์แล้วเวลาคุยโทรศัพท์มันนานอะเวลาคนเล่นยิมมันจะรู้ว่าเวลามันเบรกมันเต็มที่ก็สามสิบวิหรือหนึ่งนาทีไม่งั้นมันมันจะลากยาวอะถ้านั่งกดโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยลากยาวแล้วมันจะไม่ใช่หนึ่งนาทีสองนาทีแล้วบางทีนั่งเล่นเพลินไปยันห้านาทีกลับไปโยกอีกทีหมดแรง เล่นยิมบางทีมันชั่วโมงเดียวเต็มที่แต่เราเล่นบางทีสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพราะอะไรมัวแต่เล่นโทรศัพท์กลับรับโทรศัพท์เจ้านายก็จะเริ่มหงุดหงิดแล้ว ทีนี้เราจะทับรับมือกับมันยังไงรับไม่ได้ วิธีการคืออะไรยอมรับไปตามความเป็นจริงมีความสุขกับการยอมรับความจริงซะถึงเวลา